พี่น้องนักลงทุน เรานัดพบกันเสาร์ที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่โรงแรมแมนดาริน มา Start Up Up Start ความรู้การลงทุน นักวิเคราะห์ และสองปอผู้ยิ่งใหญ่ สนใจจองบัตรโทร ศูนย์ แปด หก สี่ เก้า ศูนย์ สอง แปด สอง สาม คุ้มค่าเวลา คุ้มค่าลงทุน กับชาวชีวิตธุรกิจความสุข และรับของพิเศษด้วยนะจ๊ะ จากสมาชิก Stock review เป็นเวลา หก เดือน รีบจองบัตรกันในไว ช้าเดี๋ยวตกรถอีก โทร ศูนย์ แปด หก สี่ เก้า ศูนย์ สอง แปด สอง สาม
เลยครับผม
อืมค่ะพี่กรภัทรมีมุมมองต่อการลงทุนพรุ่งนี้ยังไงต่อคะ
ครับ อืม ตัวตลาดก็ต้องบอกว่าวันนี้จริงแอบขึ้นแรงกว่าที่ที่เราประเมินไว้นะครับเพราะจริงๆแล้วเรามองตัวแนวต้านตลาดหุ้นวันนี้เองเนี่ยนะครับ
ค่ะ
จริงๆคิดว่าจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน สามร้อยเจ็ดสิบแปด นะครับผม
อืม
แต่กลายว่าดัชนีเนี่ยนะครับทะลุแนวต้าน หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบแปด ของเราได้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ขึ้นไปทำไฮที่ หนึ่งสามแปดสาม นะครับ แล้วก็ปิดที่ระดับ หนึ่งสามเจ็ดเก้า
อืม
ก็ถือว่าเป็นโมเมนตัมที่ค่อนข้างดีนะครับ แรงหนุนจริงๆเราเห็นเลยช่วงท้ายตลาดเนี่ยดัชนีมีการขายมาระยะสั้นออกมาบ้างนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าช่วงท้ายนี่มี basket order นะครับ ซึ่งเข้าใจว่าได้เป็นตัวฝั่ง foreign นะครับ ที่ซื้อเข้ามาในหุ้น
อืม
big cap นะครับ ก็หนุนดัชนีเนี่ยปิดโดดขึ้นมานะครับ ปิดในโซนที่ถือว่าเป็นเลเวลสูงนะครับเพราะฉะนั้นภาพของตัวตลาดเองเนี่ยยังเหมือนเดิมนะครับ
ค่ะ
แรงขับเคลื่อนตอนนี้ยังเป็นภาพตัว Fund Flow นะครับ ที่เป็นภาพการไหลเข้าในส่วนตัวตลาดหุ้นเอเชียแล้วก็ไทยต่อเนื่องนะครับ
ค่ะ
จริงๆผมไปดูนะครับในเรื่องตัวตลาดหุ้นโลกตั้งแต่ต้นปี สองพันสิบหก ต้นมาเนี่ย
อืม
เอ่อถ้าเราดูนะครับผลตอบแทนของตัวดัชนีในรูป dollar term นะครับ ก็คือรวม เอฟ เอ็กซ์ gain ไปด้วยนะครับ
ค่ะ
จริงๆตอนนี้เนี่ยตลาดที่ outperform ที่สุดเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นตัวอินโดนีเซียนะครับ
ค่ะ
ขึ้นมา เก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่นับวันนี้นะครับ
อืม
เอ่อสิ้นสุดเมื่อวานตัวไทยเนี่ยขึ้นมา เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
อันดับสามก็เป็นมาเลเซีย สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขณะที่เอ่อตัวตลาดฝากฝั่ง Developed Market เองนะครับ มีผลตอบแทนติดลบนะครับ โดยเฉลี่ยประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวบ่งชี้ว่าสัญญาณตัวเม็ดเงินเองเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มีการ allocate เข้าตัวตลาดเอเชียค่อนข้างเยอะนะครับ
ค่ะ
เราพยายามไปดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ ที่ทำให้ตัวภาพของตัว Fund Flow เข้าเอเชียต่อเนื่องนะครับ
อืม
จริงๆแล้วเหตุผลเชิงพื้นฐานเนี่ยนักลงทุนอาจจะเคยตามประเด็นนี้ไปแล้วนะครับ หลักๆก็คงเป็นเรื่องตัวเศรษฐกิจเอเชียโดยรวมเนี่ย
ค่ะ อืม
มันมีสัญญาณการฟื้นตัวที่ดีขึ้น แล้วก็ตลาดขาดความเชื่อมั่นกับตัวเศรษฐกิจฝั่ง developed market ด้วยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือเอ่อเทรนด์ของการใช้นโยบายเชิงผ่อนคลายของตัวฝั่ง developed market เองเนี่ยนะครับ ยังเสริมสร้างให้สภาพคล่องโลกเพิ่มขึ้นต่อเนื่องนะครับ
อืม
เม็ดเงินก็ไหลเข้ามานะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คงเป็นเรื่องตัว foreign holding นะครับ ตัวนักลงทุนต่างชาติตลาดหุ้นเอเชียเนี่ยค่อนข้างจำกัด คือ outflow เนี่ยมันเกิดขึ้นนะครับ ถ้าดูเอเชียเนี่ยมันไหลออกไปตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ นะครับ เราไปดูตลาดที่มัน
อืม
outperform ตอนนี้นะครับ อย่างตัวจาการ์ตากับตัวไทยเนี่ยนะครับ
ค่ะ
จริงๆการปรับฐานในรูป dollar term เนี่ยตั้งแต่ปี สิบสี่ เป็นต้นมาเนี่ย ตัวตลาดหุ้นอินโดนีเซียปรับฐานลงไปลึกสุดประมาณลบ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ค่ะ
รวม เอฟ เอ็กซ์ loss นะครับ ตัวไทยเองก็ลงมา สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืม
ตอนนี้ดัชนีตลาดหุ้นไทยเองเนี่ยมันลงมาในเลเวลที่ตอนที่เจอ bottom เนี่ย มันถูกใกล้เคียงกับช่วงปี สองพันสิบสอง เลยนะครับ
ค่ะ
ส่วนอินโดนีเซียเองเนี่ยนะครับก็ถูกใกล้เคียงระดับปี สองพันสิบ นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นพอจุดที่ foreign มีสถานะน้อยเนี่ยนะครับ แล้วก็สถานการณ์ที่ความเชื่อมั่นจากฝั่งนั้นมันลดลงเนี่ยนะครับ เราเลยเห็นแรงขับเคลื่อนในเรื่องตัว fund flow เข้ามาค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นภาพตรงนี้เองเนี่ยการลงทุนจนถึงเดือนมีนาคมนะครับ ตลาดก็ขึ้นมาอย่างที่เราประเมินไว้เนี่ย ผมคิดว่าตลาดคง ไปต่อนะครับ อย่างน้อยที่สุดเนี่ยก็คือช่วงช่วงกลางเดือนมีนาคมนะครับ
ค่ะ อืม
ตลาดยังคงเป็นเทรนด์ขึ้นอยู่ แล้วก็กรอบวันพรุ่งนี้เองเนี่ยผมคิดว่าตลาดจะมีแนวต้านนะครับ
ค่ะ
ที่บริเวณ หนึ่งพัน สามร้อยเก้าสิบ นะครับกับหนึ่งพัน
สามร้อยเก้าสิบ
สี่ร้อยหนึ่ง จุดครับ
ค่ะ อืม แล้วสำหรับตัวหุ้นแนะนำอะค่ะ
แนวรับ ตัวแนวรับก็อยู่ที่
อ๋อขอโทษค่ะ
หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบสอง นะครับ
ค่ะ
กับ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ ครับ
อืม ค่ะ
เอ่อ หุ้นที่เคยแนะนำกันมาจริงๆก็พวก Big Cap ก็ยัง outperform ต่อเนื่องนะครับ
อือฮึ
ตัวปตท ปตทสผนะครับ ก็ยังคงแกว่งขึ้นอยู่นะครับ นำตลาด
ค่ะ
แล้วก็แบงค์ที่เราเคยแนะนำอย่างตัว บี บี แอล นะครับ
บี บีแอล
ตัว เอส ซี บีก็ค่อนข้าง outperform นะครับ ตอนนี้ตัวใหญ่ที่ผมคิดว่า เออน่าสนใจที่จะไปต่อนะครับ เป็นจุดที่ยังคงพอซื้อต่อยอดได้
ค่ะ
แล้วก็น่าสนใจกับตัวผมดูตัวปูนใหญ่นะครับ
ปูนใหญ่นะคะ
ปูนใหญ่เพิ่งเบรกเส้นค่าเฉลี่ย สองร้อย วันมานะครับ จริงๆก็ทำ double top ในช่วงต้นปีนี้นะครับ ที่บริเวณ สามร้อยหกสิบ นะครับ ไว้สองรอบกันแล้ววันนี้เพิ่งเบรกขึ้นมาเป็นแท่งแรกนะครับ
ค่ะ
ในเชิงพื้นฐานเองเนี่ยเราให้มูลค่าพื้นฐานที่ หกร้อย บาทนะครับ
อืม
แรงขับเคลื่อนยังเป็นเรื่องตัวเดือนนี้นะครับ คงมีการอนุมัติครม.นะครับ รถไฟฟ้าสองเส้นทาง ชมพูกับเหลืองนะครับ
ค่ะ
ก็น่าจะเป็นตัวที่ดึงความเชื่อมั่นของตัวต่างชาติถึงแผนการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานไทย แล้วก็ demand ตัวปูนอะไรเนี่ยก็น่าจะดีขึ้นนะครับ
ค่ะ
ตัวปูนใหญ่เองก็เป็นหุ้นปันผลสูงด้วยนะครับ แล้วก็เป็น Big Cap ที่น่าจะเป็น target ตัวสถาบันต่างประเทศนะครับ เพราะฉะนั้นโดยรวมผมคิดว่าตัวนี้นะครับ วันพรุ่งนี้เนี่ยครับเราจะมีกรอบการเก็งกำไรที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบ กับ สี่ร้อยแปดสิบ บาทนะครับผม
ค่ะ
ตัวแนวรับอยู่ที่บริเวณ สี่ร้อย ห้าสิบห้า นะครับ กับ สี่ร้อยห้าสิบ ครับ
ค่ะ อันนี้ตัวปูนใหญ่ค่ะ
ครับ ส่วนตัว Mid Small Cap นะครับ
อืม
ที่เราคิดว่าการซื้อตอนนี้อาจจะอึดอัดนิดนึงนะครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วผมคิดว่าเดือนนี้พวก
อืม
Mid Small Cap จะเริ่ม outperform นะครับ
อืม
หลังจากตัว Big Cap ก็จะเป็นการไต่ระดับนำตลาดขึ้นไปแล้วก็เริ่มนิ่งๆนะครับ
ค่ะ
ฉะนั้นตัวที่เรามองเนี่ยนะครับจะเป็น นิ่งดีๆนะครับ ก็จะมีตัว บี อาร์ อาร์ นะครับ
บี อาร์อาร์
ที่กำไรคิว หนึ่ง คิว สอง เนี่ยเรามองจะทำ new high นะครับ
ค่ะ
จากโรงไฟฟ้าที่กลับมาเปิด เต็มไตรมาสนะครับรวมไปถึงราคาน้ำตาลที่ยังคงแกว่งตัวขึ้นนะครับเป็นจิตวิทยาบวกแฟร์เราให้ที่
อืม ค่ะ
สิบห้าบาทแปดสิบ นะครับ
สิบห้าแปดสิบค่ะ
แนวต้านระยะสั้นก็คือ สิบสองจุดเจ็ด กับ สิบสาม บาทครับ
ค่ะ
แนวรับ สิบสอง บาทนะครับ
อืมแนวรับสิบสองบาท
ครับอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัว
ค่ะ
หุ้น ไพลอนนะครับ
ไพลอน
ครับไพลอนเป็นหุ้นที่ยิวสูงนะครับประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ค่ะ
ตัวนี้ก็จะเป็นอานิสงส์บวกประเด็นเดียวกันกับตัวปูนใหญ่
อื
นะครับเรื่องตัวงานภาครัฐนะครับที่น่าจะเร่งตัวขึ้นแล้วก็ธุรกิจเสาเข็มเองเนี่ยนะครับจะเป็นเจ้าแรกที่ได้ประโยชน์นะครับจากเรื่องของการก่อสร้างก็ดูแนวต้านนะครับบริเวณ
ม ค่ะ
สิบจุดสอง นะครับผ่านได้ก็ดูที่บริเวณ สิบเอ็ด บาทนะครับผม ส่วนตัวแนวรับเองนะครับอยู่ที่บริเวณ
อืม
เก้าจุดเจ็ด นะครับ
เก้าจุดเจ็ด
ตัวมูลค่าพื้นฐานเราให้ไว้ที่ สิบสาม บาทสำหรับตัวไพลอนครับ
สิบสามบาท อื
ครับ
ม
ส่วนตัวอื่นก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับมี small cap ที่เคยแนะนำพวก
ค่ะ
เอส ที พี ไอ บี ซี เอช ไอ นะครับ
ค่ะ
ยังคงเป็นทุนล้อไปกับตัวเทรนด์ราคาน้ำมันที่ขึ้นมาได้
อืม ได้ค่ะ แล้ว
ครับข้ามมาดูตัว เซ็ต ห้าสิบ Future นะครับ
เซฟ ค่ะ
ครับก็จริงๆก็ได้ตามเป้าเรานะครับขึ้นมาเบรกแปดแปดสามนะครับที่เป็นเป้าหมายของเราแล้วก็ตอนนี้ก็คือมาอยู่ที่แปดเก้าหนึ่งใครมีอยู่เนี่ยนะครับก็คงถือลองต่อนะครับ
ค่ะ
การถือลองเนี่ยนะครับก็จะมีจุดล็อกหกสิบที่ดึงขึ้นมานะครับที่บริเวณแปดแปดสอง
อืม
ถ้าหลุดแปดแปดสองเนี่ยเราต้องล็อกหน้าลองทั้งหมดนะครับ
ค่ะ
ส่วนเป้าหมายถัดไปนะครับเป็นจิตวิทยาแล้วนะครับที่เก้าร้อยจุดนะครับ
เก้าร้อยจุด
ครับกับบริเวณเก้าร้อยแปดจุดครับ
ค่ะ ทองคำค่ะ
ทองคำนะครับก็เอ่ออย่างที่เคยคุยกันนะครับว่ามันเบรกบริเวณ
อืม
หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ เหรียญต่อทรอยออนขึ้นมานะครับก็เป็นขึ้นนะครับใครถือลองอยู่นะครับจริงๆผมไม่ได้เปิดแนะนำให้เปิดสถานะอะไรนะครับ
ค่ะ อืม
แต่แนะนำว่าถ้าคนที่เล่นลองอยู่เหมือนเดิมนะครับถ้าไม่หลุดหนึ่งสองสองศูนย์เหรียญต่อทรอยออนเราถือลองต่อนะครับ
ค่ะ
เดิมมีเป้าหมายบนที่ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ เหรียญครับผม
อืม ได้ค่ะ
ครับผม
ขอบคุณนะคะ
สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ